ท่านผู้ชมครับ เรากลับมาแล้วครับ ก็ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้ ผม Zootoecraft ครับ เรากลับมาแล้ว หลังจากที่เราหายไป 7 เดือน 7 เดือนนะผมที่ไม่ได้มานั่งหน้าคอมและมาอัดคลิปท่านผู้ชมดูอย่างนี้นะผมนะก็คือผมไปเรียนนะผม แล้วก็ไม่ทำ YouTube อีกเลย เป็นเวลา7 เดือนนะผมนะผมไปเรียนนะผมไปเรียนอย่างหนักนะผมเพื่อที่จะมาสอบเข้าม.4 นะผมนะไอการสอบเข้าม.4 ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะผมเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามที่จะไม่ละทิ้งมันนะผมนะคือม.ต้นจบไปครับผมก็ต้องมีม.ปลายนะผมหลังจากม.ปลายก็มีมหาลัยมหาลัยต่อไปก็เป็นอะไรฮะทำงานนะผมไปทำงานนะผมนะก็ อันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งครับผมนะที่ผมจะเติบโตนะผมนะไปอยู่ในขั้นม.ปลายแล้วนั่นเองนะเนื่องจากว่าผมพยายามที่จะสอบเข้าโครงการวมวนะผมนะโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ไม่รู้ผู้ชมจะรู้จักไหมนะแต่เป็นโครงการที่ดีนะผมนะเนื่องจากว่าถ้าเราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะผมในการเล่าเรียนนะผมนะมันดีตรงนี้นี่แหละนะผมนะมันฟรีนะผมนะคือมันดีหมดเลยเว้ยไอ้วมวเนี่ยมันดีมากนะผมในการที่จะไปเรียนข้างในนะผมนะผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะผมนะ <laughs> ไม่ได้มาพูดอย่างนี้นานนานนะผมนะ7 เดือนนะก็มันมีอีกหลายโครงการนะผมนะที่สามารถสอบเข้านะผมนะอย่างเช่นเอ็มวิทนะผมนะเอ็มวิทนี่คือดีนะผมนะดีกว่าวมวอีกนะแต่ว่ายาก นะสอบเข้ายากเกินนะผมนะผม genius ไม่พอนะผมนะผมได้แค่วมวโอ้แค่วมวผมก็ดีแล้วนะผมนะเรียนฟรีก็ดีแล้วแค่นี้อีกอย่างหนึ่งที่มันดีครับผมก็คือมันอยู่ใกล้บ้านผมนะผมนะสามารถเดินทางไปมาระหว่างโรงเรียนกับบ้านผมได้สะดวกผมนะก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะผมนะสามารถมาไลฟ์สดได้นะผมนะ แต่อีคลิปนี่คือขี้เกียจนะ ผมขี้เกียจทำคลิปนะผมนะผมคือแบบมันตัดต่อนานอะนะผมนะแต่ผมก็ว่าผมจะทำคลิปแบบเป็นคลิป ที่นานๆทำทีแล้วกันนะผมนะแต่ไลฟ์สดนี่อาจจะไลฟ์บ่อยนะผม มันยังมีบางคลิปที่อัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วผมนะปี 2024 แต่ยังไม่ได้ลงเลย ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะไลฟ์สดนะผมนะเนื่องจากว่าไลฟ์มันง่ายครับผมนะเปิดไลฟ์ปิดไลฟ์นะผมจบ แค่นั้นนะผมนะจริงผมติดสำรองนะผมติดตัวสำรองไม่ได้ติดตัวจริงนะผมที่ติดนะคือไอโครงการเนี้ยมันรับแค่60 คนต่อเป็นพันพันหมื่นหมื่นคนอ่ะเป็นพันหมื่นเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นคนอ่ะจริงมันสอบ2รอบครับนะรอบแรกจะสอบเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะผมส่วนรอบที่2เนี่ยเพิ่งสอบไปเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะผมนะคัดรอบแรกก็คัดประมาณ300คนนะผมนะจากกี่พันคนไม่รู้ครับผมให้เหลือแค่300แล้วก็คัดรอบที่2นะผมสอบครั้งที่2คัดอีกจาก300ให้เหลือ60นะผมนะซึ่งผมติดสำรองนะ ผมติดตัวสำรองนะผมนะแต่ในทุกๆปีเนี่ย ตัวจริงนะผมนะคนที่ติดตัวจริง จะสละสิทธิ์ประมาณ20คนนะผมนะประมาณนะประมาณโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะผมนะสละสิทธิ์20คนแล้วคนที่ติดสำรองลำดับที่1ถึง20จะเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริงแทนคนที่ออกไปนะแทนคนที่สละสิทธิ์ไปนะ ก็คือผมโชคดีครับเพราะอะไรเพราะว่าผม ติดสำรอง อันดับหนึ่งครับ ก็คือถ้ามันมีตัวจริงถ้ามันมีคนที่ติดตัวจริงสละสิทธิ์แค่คนเดียว ผมก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง แทนคนที่สละสิทธิ์ออกไปครับก็คือผมชัวร์แล้วแหละว่าผมติดโรงเรียนนี้แน่ๆผมสามารถเข้าเล่าเรียนโรงเรียนนี้ได้แน่ๆนะผมนะ7 เดือนที่ผ่านมานะผม ไม่เสียเวลาเปล่าเลยนะผมนะเป็นแบบคุ้มค่านะผมเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากนะผมค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ผม เสียสละไปนะผมในการไป อะไรเงี้ยไปจ่ายค่าติวนะผมนะค่าติวเตอร์ข้างนอกโรงเรียนเนี่ย นะผมมันคุ้มค่าแล้วนะผมนะ คือตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ติดด้วยซ้ำนะเว้ยเพราะ คนที่สอบนะผมเป็นร้อยๆคนเนี่ยนะมีแต่พวกหัวกะทินะผมนะ genius กันทั้งนั้นเลยนะผมนะแต่ผมนี่เป็นคนที่ขี้เกียจนะผมติดเกมแต่ผมก็มาถึงจุดนี้ได้นะผม ครับ ไม่รู้ว่า คนที่ติดตามผมนะผมจะกลับมาดูผมไหมนะผมเราจะได้หายไปเกินครึ่งเดือน นะผมก็ แค่นี้ผมก็โล่งใจแล้วผมนะผมสอบในที่ที่ผมอยากไปแล้วนะผม แล้วผมก็ติดแล้วม.4 ถึงม.6 นี้นะผมจะเป็นช่วงเวลาที่สนุกนะผมนะก็ ผมก็ยังคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆนะผมในช่วงม.ต้นนะผมเพราะว่าผมเพิ่งไปกินเลี้ยงกับเพื่อนมานี่เองนะผมนะ วันที่อะไร28นะ28 กุมภาพันธ์นะผมเพิ่งไปกินเลี้ยงมานะผมก็ เป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขมากผมนะ
Flashback.
เอาเลย สอบปลายภาคเสร็จปุ๊บนะผมก็แห่กันไปที่ร้านชาบูนะผมนะ ไม่ใช่ชาบูดีบุฟเฟ่นะโทษแล้วก็ไปกินนะผมอย่างอร่อยอร่อยนะผมนะบอกลาเพื่อนครั้งสุดท้ายนะผมในชีวิตจริงนะเพราะว่าเรายังมี Discord อยู่ <laughs> ยังมี Discord มาคุยกันได้อยู่นะผมนะโอเคแล้วผมก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนะสั้นๆนะผมนะสั้นๆนะผมมาแค่ประกาศว่าผมกลับมาแล้วครับผมนะผมสอบติด นะผมในที่ที่ผมอยากไปเรียนต่อแล้วนะผมนะในม.ปลายนะผมก็อยากรู้นะว่าในช่วงม.ปลายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะผมนะจะแตกต่างจากช่วงม.ต้นมากน้อยเพียงใดแล้วก็ผมมีคอนเทนต์อยู่ในหัวแล้วผมนะใบ้ว่าเป็น Minecraft 100 วัน นะไม่ใช่ใบ้แล้วอันนี้ผมบอกเลยกันเป็น Minecraft 100 วันนะผมนะแต่ จะเป็น Hardcore Minecraft 100 วัน Hardcore นะผมนะซึ่งผมจะกำ โทษโทษซึ่งผมจะทำการไลฟ์สดนะผมนะแล้วผมก็จะเอาไลฟ์ นะผมไม่รู้ผมจะไลฟ์กี่ครั้งนะแต่ผมจะเอาไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยมารวมเป็นวิดีโอเดียวนะผมนะตัดต่อให้เรียบร้อยและลงเป็นคลิปนะผมนะเป็นคลิป100 วันนะผมนะซึ่งเอาจริงไอ้แผน100 วันเนี่ยผมอยากทำตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าแม่งไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าโปรแกรมตัดต่อตอนที่ผมกำลังตัด ไอคลิป100 วันเนี่ยคือผมอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่100เอาจริงผมอัดถึง200เลยผมถึงอัดถึงวันที่200เลยนะผมนะแต่ว่าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันรับไม่ไหวครับมันรับไฟล์ไม่ไหวนะมันเยอะเกินไปนะผมและเวลาตัดต่อเนี่ยมันก็ค้างอ่ะนะส่วนใหญ่มันชอบค้างเลยทำให้ผม ยกเลิกไอ้100 วันนั้นออกไปนะผมนะ ซึ่งผมจะทำ100 วันใหม่ครั้งนี้นะผมซึ่งเป็น hardcore ด้วยคืออันที่ผมอัดปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ hardcore นะผมนะเป็นนะครับเอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปนะแต่คราวนี้จะเป็น hardcore ใส่ mod ด้วยครับผมนะนะแต่ก็ใส่ mod นิดหน่อยนะผมไม่ได้ใส่เยอะอะไรนะผมนะไม่ใช่ modpack นะผม modpack นี้คอมผมรับไม่ไหว นะ modpack นี่มันเกินไปนะผมนะ หลังจากที่ผมสอบติดนะผมพ่อแม่ผมก็ซื้อมาให้นะผม นี่นะ iPad นะผมนะ iPad Air 6 iPad Air 6 นะผมนะพร้อมกับปากกา Pencil Pro นะผมนะนี่นะก็ iPad นี้นะซื้อมาเพื่อจุดประสงค์ในการเรียนโดยเฉพาะครับผมนะไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะผมนะแต่ผมก็โหลดมาอยู่ดี <laughs> ผมก็โหลดเกมมาอยู่ดีนั่นแหละผมนะนะนี่คือแบบเป็นการใช้ iPad ครั้งแรกของผมเลยนะผมไม่เคยใช้ iPad มาก่อนนะผมไม่เด็กเคยอยู่นะผมแต่ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะประมาณ5 ขวบนะ แต่คราวนี้ก็ใช้ iPad ในการเรียนครั้งแรกของผมแล้วก็มีปากกาอะไร อันนี้ก็ราคาประมาณ 20,000 เท่าไหร่วะ 20,000 กว่าๆนะผมเกือบ 30,000นะผมนะ นะก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ผมด้วยนะผมนะที่ซื้อมาให้ นะก็ซื้อเป็นของขวัญนะผมนะหลังจากที่ผมสอบติดวมวผมนะ ในการติว7 เดือนนี่คือไม่สูญเปล่าเลยผมนะโอเคนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ อย่าลืมดูไลฟ์ด้วยนะ